วิธีการประกอบเครื่อง planking นะคะ อันนี้จะเป็นตัวมอนิเตอร์ค่ะ ก็คือกดปุ่ม start ตรงนี้สามารถปรับเวลาได้ก็คือจะเป็นนาทีค่ะ แล้วก็เป็นวินาทีสามารถกดเลือกได้เลยเป็น 6 นาที 7 นาที 20 นาทีหรืออะไรอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็กดมันจะนับถอยหลังให้ค่ะ 7 นาที 19 วิ หรือตรงนี้จะเป็น 0 ค่ะ และตรงนี้ก็เป็นนับเป็นวิเอาได้หมดเลย วิธีการประกอบนะคะก็คือ ดันมือขึ้นอย่างนี้ค่ะ ดันมือขึ้นทาง Open แล้วก็สามารถใส่ขาได้เลยทั้งสองข้าง ดันที่ไป Open ค่ะ แล้วก็เสียบ แบบนี้นะคะ เราก็จะได้ตัวที่เอาไว้สำหรับวางข้อศอกเราสำหรับ planking ค่ะ ส่วนด้ามจับตรงนี้สามารถ ปรับระดับได้ตามความชอบค่ะ เราก็คือกดลง แบบนี้แล้วก็ดันน้องลงไปค่ะ แล้วแต่เราชอบเลยทั้งสองข้าง แบบนี้นะคะ เรียบร้อยค่ะ ประกอบง่ายมากๆ รุ่นนี้จะเป็นไม่ใช่เสียบชาร์จนะคะ จะเป็นใส่กระถ่านกระดุมค่ะ ก็คือจะแกะจากด้านหลัง เราใช้ไขควงทั่วไปก็ได้ค่ะ ไขตัวนี้ออก แบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะหลุดออกมาค่ะ ตัวนี้หลุดออกมา แล้วเราก็ แกะเปลี่ยนถ่านกระดุมได้เลยค่ะ จะใช้เป็นรุ่นนี้ อาจจะไม่ค่อยเห็นจะเป็นรุ่นนี้นะคะ ในการใช้ 1 ก้อนค่ะ วางรอยหยักลงไปให้ด้านแบนออกมาด้านนอกแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ปิด แบบนี้เลย เสร็จแล้วเราก็นำไปประกอบเหมือนเดิมค่ะ วางในรูปแบบเดิม แล้วเราก็ ทำการไขควงเข้าปกติได้เลยนะคะ ทีนี้เครื่องก็จะใช้งานได้ปกติค่ะ